สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม จะมาแนะนำ strategy การฟาร์ม Harbinger นะครับ ซึ่ง strategy เนี้ยค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายแล้วก็ กำไรอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าจะได้กำไรเรื่อยๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะฟาร์มอะไร ผมก็จะแนะนำ strategy นี้เพราะว่าผมก็ฟาร์มมาตั้งแต่ เซิร์ฟลีกเปิดจนถึงตอนนี้ก็ยังคงฟาร์มอยู่ นะครับ ส่วนวิธีการลงเนี่ย ก็ map ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็น map Jungle Valley นะครับ เพราะว่ามันเป็น layout ที่ง่ายแล้วก็เสา พวก Eldritch ทั้งหลายของพวก Eater of World หรือว่าเป็น Searing Exarch เนี่ย ก็จะมี reward ที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าไง ก็เป็น reward ที่ออกมาโดยตรงโดยที่จะไม่มี mod ของตัวบอส map นะครับ อย่างเช่นพวก Chance to Drop Chaos Orb อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้การฟาร์มแบบเนี้ย ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทั้งเสาแดงทั้งเสาฟ้าเลย ส่วนตัว Scarab ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะมีของ Harbinger ทั้ง 3 ชนิดเลย แต่เราจะใช้ทั้งหมด 5 ช่อง ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น Scarab ตัวเล็กนะครับ เพิ่มจำนวนของ Harbinger 3 ตัว ก็คือใส่ 3 ช่องก็เพิ่มทั้งหมด 9 ตัว บวกกับที่เครื่องอีก 2 ตัวก็จะเป็น 11 ตัว แล้วก็จะมีตัว node นี้ครับ เพิ่ม Harbinger เข้ามาอีก 1 ตัว ก็ทั้งหมดใน map จะมีทั้งหมด Harbinger 12 ตัว โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Legacy นะครับ ก็คือจะทำให้ Harbinger ใน map เนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะกลายเป็น Powerful Harbinger นะครับ ก็คือไอตัว Harbinger ตัวใหญ่มี Harbinger ตัวเล็กลอยอยู่ข้างๆเยอะๆครับ spawn mon เยอะๆ พวกนี้แหละจะทำให้เรา drop พวก Fledgling Orb Fledgling Shard หรือว่า Mirror Shard นั่นเอง ต่อมาจะเป็นตัว Warhole นะครับ ก็คือจะทำให้ตัวเศษ ของ Harbinger ที่ drop ออกมาเนี่ย พวก shard ต่างๆ เนี่ย drop เป็น duplicate นะครับ หรือว่าเป็นจำนวน 2 เท่านั่นเอง อย่างเช่นเรา drop Fledgling Shard มา 4 เม็ด ตัว Scarab อันนี้ก็จะทำการ duplicate นะครับ จาก 4 ก็จะ drop 4 อีกอันหนึ่งก็กลายเป็น 8 โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยว ไปดูตัวอย่าง ตอนเล่นเลยเนาะ ส่วนอ้ออย่าเพิ่งไป ตัว Atlas tree นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้า อยากตามก็ pause <laughs> แล้วก็ ลอง อัพตามได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผม จะให้ดู gameplay คร่าวๆก่อน ก่อนที่จะไปสรุป เงินลงทุนการฟาร์มแบบทั้งหมดเนาะ ว่าได้กำไรเท่าไหร่ อะไรยังไง เดี๋ยวรอท้ายคลิปครับ
ใจในหัวใจยังผูกพัน จะเป็นเพราะฉันบอกใจให้หยุดรัก
โอเคครับ ตอนนี้เรา ลงครบ 40 map ละ นี่คือของที่เราฟาร์มมาได้ทั้งหมดเนาะ 40 map ก็ ผมได้ลองกดคำนวณดูแล้วนะครับ ในเว็บ Wealthy Exile ว่าในครั้งเนี้ย มีมูลค่ามาเท่าไหร่ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณ 57 DY นะครับ ตอนนี้เรามา 40 map เราได้ 57 DY เนาะ อันนี้คือที่เราลงทุนไปครับ ค่า map 440C ค่ากด Harbinger ของ map Device map ละ 4C 40 map ก็ 164 โทษทีผมคิดผิด ราคาหลับมันเล็ก 120 อัน 840C Warhol 40 อัน 680C แล้วก็ Regency นะครับ 40 อัน 840C เดี๋ยวผมรวมใหม่ก่อน ก็จะเป็น 40 บวก 160 บวก 840 โอเค ทั้งหมดลงทุนไป 2,964 นะครับ ก็ตีเฉลี่ยโดยประมาณ DY ละ 175 ก็ลงทุนไปประมาณ 16.9 นะครับ ผมตีไป 17 เลยแล้วกัน 17 เนาะ ตอนนี้เราได้กับเราฟาร์มมาได้ 57 DY ก็เท่ากับว่า เอา 57 ลบ 17 เท่ากับ เราได้กำไรมาทั้งหมด 40 DY นะครับ ในการลง 40 map อันนี้คือผม น่าจะโชคดีด้วยเพราะว่า ผม drop Fracturing บ่อยมาก แล้วก็มีWaldo ก็ใช้ได้เลยพอสมควร อันนี้คือด้วยความโชคดีด้วยนะครับ มันก็เลยได้เยอะขนาดนี้ ก็ผมใช้เวลาลง map ทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เรากำไร 40 DY เนาะ 2 ชั่วโมง ก็ตกเฉลี่ยรายได้ต่อชั่วโมงก็ประมาณ 20 DY ถ้าโชคดี แต่ถ้าไม่โชคดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10 ถึง 15 DY น่าจะ ถือว่า กำไรเยอะพอสมควรนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับ การฟาร์ม Harbinger ครับ ถ้าเพื่อนๆหวังว่าคลิปเนี้ยจะมีประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นฟาร์มอะไรยังไง ก็ยังไงลองนำไปใช้ได้นะครับ การฟาร์ม Harbinger ส่วน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะมี strategy ใหม่ๆ การฟาร์มที่ ดีขึ้นหรือว่าเป็นทางเลือกมากขึ้นสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ